สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเรา
อล
อลหม่าน ครั้งนี้ อี พี
สี่แล
สี่แล้วนะคะ
้ว
วันนี้เรามาที่นี่เลยค่ะ ลานหินแตก
แต่
ก็อยากรู้ว่าเนาะว่าลานหินแตกมันเป็นยังไง เขาจะบอกว่ามีลานหินแตกแล้วก็มีลานหินปุ่มด้วยนะ วันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเราไปลานหินแตกก่อนเลย จะหมดเวลาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะเปิดให้เข้าชมได้แปดโมงจนถึงสี่โมงเย็น เราไปกันเลยค่ะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินแตก อาจจะแบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนนะคะ
ได้ยินเสียง ใช่
เราก็พยายามเดินหาป้ายค่ะ หาป้ายอย่างเดียวนะคะ
ได้ยิน
ลานหินแตกค่ะ เราคิดกันไว้ว่าเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ลานหินปุ่มนะคะ
ระวังลื่น
คิดว่าน่าจะสวยกว่า
หนูไปไม่ไหวแล้ว
รู้ไหมว่าภูหินร่องกล้าเนี่ยมันเป็นรอยเชื่อมต่อของสามจังหวัด นครไทยจังหวัดพิษณุโลก เป็นด่านซ้ายจังหวัดเลย แล้วก็อีกที่นึงก็คือหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ตรงนี้นะคะ ก็ เขาจะเป็นเหมือนคำบรรยายไว้อะค่ะ เป็นลานหินแตก ลานหินแตก ลักษณะเป็นหินที่มีรอยแตกเป็นแนวร่อง เหมือนแผ่นดินแยก รอยแตกนี้นะคะ บางรอยก็จะมีขนาดแคบพอให้รากต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยชอนชัยไปได้เท่านั้นเอง
ค่ะ
บางรอยกว้างพอคนก้าวข้ามได้และบางรอย กว้างมากจนไม่สามารถที่จะกระโดดข้ามได้นะคะ ความลึกของ ร่องหินต่างๆเหล่านี้ ไม่สามารถที่จะคะเนได้ลักษณะเช่นนี้สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการโก่งตัวหรือเคลื่อนตัวของผิวโลกค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพี่สิริการหานิชกุลนะคะ เรียกพี่การได้เลยค่ะนี่นะคะคืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ
ค่ะ
จุดนี้จะดูพระอาทิตย์ตกดินสวยมากนะคะ และจุดนี้จะเป็นจุดใหญ่ของภูหินร่องกล้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะออกเดินทางนะคะ เราจะเก็บทุกจุดนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ไปถึงจุดไฮไลท์จุดที่หนึ่งคือลานหินปุ่มนะคะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเราจะมาถึงผาชูธงซึ่งเป็นไฮไลท์จุดที่สองที่เราจะดูพระอาทิตย์ตกดินค่ะ
ปกตินี่นักท่องเที่ยวเขาจะชอบมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันตรงไหนอะคะพี่คะ
ก็จะมีสองจุดนะคะ คือจุดของลานหินปุ่ม
ค่ะ
แล้วก็จุดของผาชูธงค่ะ
ค่ะ แล้วส่วนใหญ่นี่ก็คือจะเป็นลานหินปุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตรงลานหินปุ่มนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ พระอาทิตย์นะคะ แสงสีส้มอะค่ะ จะทำให้ปุ่มนั้นนะคะ จะกลายเป็นปุ่มสีส้มๆอะค่ะ ก็จะสวยงามเป็นสีทองเลยนะคะ
อ๋อ ที่นี่เป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนี้ก็คือ มาอาสาด้วยใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือเนื่องจากว่าสมัยก่อนไม่มีไกด์นำทางนะคะ ก็จะมีพวกปัญหาขยะนะคะ
อืมค่ะ
หน้าฝนก็จะมีตะไคร่น้ำนะคะ เป็นหินแบบนี้ค่ะ ก็จะเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มกันบ่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวหลงทิศหลงทาง
บอกนะครับ มาเที่ยวต้องใช้รองเท้านันยางเท่านั้น
นี่เราก็มาถึงจุดที่สูงที่สุดของที่นี่แล้วนะคะที่นี่เขาเรียกว่าผาชูธงขอบคุณมัคคุเทศก์ของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ไปนี่คนเดียวนะ ผาชูธง
ขอบคุณพี่การนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้พวกเราก็ลาไปพร้อมกับบรรยากาศช่วงเย็นๆสวยๆ
แล้วพบกับเรา อี พีห้า
อี พีห้า
ในครั้งต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย